บ้างก็บอกว่าไม่ต่างจากยิงเข้าแล้วมาโดน วี เอ อาร์ ริบประตูเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูจ่อจะสำเร็จจะแตกอยู่แล้วแต่กลับมีการปาดกันไปกันมาจนกลายเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่อารมณ์สวิงไปมาของทั้งแฟนลิเวอร์พูลและก็เชลซีในเรื่องมหากาพย์ดีลของมอยเซสไกเซโดนี้วันนี้ขอบสนามของเรานะครับจะขอพามาสรุปให้เห็นภาพรวมกันสักหน่อยสำหรับการไล่ไทม์ไลน์สุดอลวนในดีลของกองกลางเนื้อหอมไบรตันกับลิเวอร์พูลและเชลซีในช่วงที่ผ่านมาครับโดยเริ่มต้นจากการย้อนความสักหน่อยทีแรกเราจะเห็นว่าตลอดเวลาส่วนใหญ่ในซัมเมอร์นี้เชลซีดูเป็นทีมเต็งแบบเดี่ยวๆที่จะได้ลายเซ็นไกเซโดไปครอบครองเนื่องจากพวกเขามีข่าวกับนักเตะมาตั้งแต่ยังไม่ปิดซีซั่นและก็มีการโฟกัสดีลนี้อย่างจริงจังไม่ต่ำกว่า สาม เดือนแล้วและก็วางไกเซโดเป็นเป้าหมายหลักอันดับหนึ่งคอยขายขนมจีบให้นักเตะจนบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับไกเซโดในตั้งแต่เดือนมิถุนายนตามการรายงานของโรมาโนแต่ปัญหาหลักอย่างเดียวที่ทำให้ดีลนี้ยืดเยื้อนะครับก็คือเชลซีไม่สามารถบรรลุข้อตกลงค่าตัวไกเซโดกับไบรตันได้สักทียื่นเจ็ดสิบล้านไปก็โดนปัดยื่นแปดสิบล้านไปก็โดนปัดเพราะว่าไบรตันยังยืนกรานว่าต้องการที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ทว่าภาพที่แฟนบอลส่วนใหญ่มองในตอนนั้นนะครับก็ยังคิดว่าท้ายที่สุดแล้วน่าจะตกลงกันได้และเชลซีน่าจะได้ตัวไปเพราะพวกเขาไม่มีคู่แข่งในดีลนี้คงแทบจะไม่มีใครคิดเรื่องโดนปาดเพราะว่าราคามันสูงมากมีเพียงไม่กี่ทีมที่จ่ายได้และดูตอนแรกจะไม่มีทีมไหนพร้อมจะทุ่มและจริงจังเท่ากับเชลซีแล้วแต่ทว่าเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นครับเมื่อหงแดงลิเวอร์พูลที่กำลังมุ่งกับดีลโรเมโอลาเวียอยู่ดีๆเกิดจะดูไม่พอใจไม่อยากได้จ่ายค่าตัวห้าสิบล้านกับเด็กอายุสิบเก้าตามที่เซาท์แฮมป์ตันได้ตั้งไว้พวกเขาจึงหันทุ่มเทมาที่ตัวที่มีประสบการณ์มากกว่าพิสูจน์ผลงานมาเรียบร้อยแม้จะมีราคาแพงกว่าอย่างลาเวียเป็นเท่าตัวซึ่งเขาคนนั้นก็คือมอยเซสไกเซโดนักเตะตอนแรกดูแล้วจะย้ายไปเชลซีซึ่งกระแสข่าวนะครับการปาดกระถูกกระพือขึ้นตั้งแต่ตอนเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจากแมตต์ล่อกูรูข่าวสายตรงเชลซีที่รายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลจะทุ่มซื้อข้อเสนอเพื่อขอซื้อไกเซโดเกทับเชลซีทีแรกแฟนบอลหลายคนโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลเองนะครับฟังแล้วก็ไม่เชื่อว่า เอฟ เอส จี เนี่ยนะจะมาทุ่มเงินซื้อนักเตะที่ถูกตั้งราคาไว้เป็นร้อยล้านแม้จะมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็ตามแต่ทว่าอย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ใช่ข่าวลวงเพราะว่ามีข่าวตามมาทันทีหลังจากนักข่าวสายหงรายงานว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปจริงแม้จะมีการทำทรงบอกว่าทีมยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้ไบรตันกันเถอะแต่ไม่นานนักครับช่วงดึกคืนนั้นโรมาโน่ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอไกเซโด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับหลายสื่อที่รายงานตรงกันชัดเจนก่อนที่ช่วงเช้าของวันศุกร์จะมีการยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอไปจริงด้วยมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เป็นสถิติของเกาะอังกฤษก่อนจะตามมาด้วยการตอบรับไฟเขียวจากไบรตันเหลือแค่เพียงลิเวอร์พูลหาข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะให้ได้ก็จะปิดดีลได้ทันทียิ่งไปกว่านั้นเจอเกนคล็อปที่มีต้องออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพอดียังออกมายืนยันระหว่างลิเวอร์พูลกับไบรตันว่าตกลงกันแล้วจริงๆเหลือแค่หาข้อตกลงกับนักเตะทำเอาแฟนหงใจฟูแทบตลอดช่วงเช้าไปเย็นวันศุกร์รีบร้อนดีใจซึ่งตอนแรกเรื่องสัญญาส่วนตัวนั้นก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือแปลว่าจากตอนแรกที่ทั้งตลาดเชลซีดูเป็นเต็งจ๋า กลับน่าจะถูกหงแดงฆ่าไปแดกซะแล้วแต่อาจนิจังครับเมื่อดีลมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอช่วงประมาณสี่โมงครึ่งของวันศุกร์กลับมีรายงานจากนิก้าคินเซล่ากูรูข่าวสายตรงเชลซีว่าเชลซียังไม่ยอมแพ้ในดีลไกเซโดจากนั้นก็มีรายงานจากสื่ออื่นยืนยันตามมาเรื่อยๆหลายที่ก็บอกว่าสิงห์บลูจะยื่นให้มากกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลเกทับมาก่อนแต่ประเด็นหลักๆที่เปลี่ยนเกมนี้จริงๆอาจไม่ใช่ท่าทีของเชลซีครับแต่มันเป็นฝั่งของไกเซโดที่อยู่ดีๆก็เริ่มมีรายงานว่าจากทีแรกเปิดใจโอเคกับลิเวอร์พูลแล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนใจจะไปกับเชลซีแบบที่ใจอยากในตอนแรกมาพร้อมกับรายงานใหญ่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาจากโรมาโน่ที่ระบุว่าไกเซโดบอกปฏิเสธลิเวอร์พูลเพราะต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีทีมเดียวเท่านั้นและต้องการที่จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเชลซีหลังตกลงเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วตอนนี้สถานการณ์จึงกลับตาลปัตรอีกครั้งครับข่าวโหมกลับมาทางด้านเชลซีว่าพวกเขาเตรียมจะยื่นซื้อข้อเสนอใหม่ให้มากกว่าลิเวอร์พูลเพื่อจะปิดดีลกับไบรตันและจบมหากาพย์นี้ให้ได้แต่ทว่าดีลนี้ยังไม่จบครับตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ถอนข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ที่ได้รับการตอบรับจากไบรตันไปนั่นก็หมายความว่าเชลซีต้องยื่นข้อเสนอใหม่ไปให้มากกว่าตัวเลขนี้ของลิเวอร์พูลหากจะปิดดีลไกเซโดให้แบบสำเร็จซึ่งคำถามคือสิงห์บลูจะทุ่มขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะอาจจะถูกเสี่ยงต่อกฎ เอฟ เอฟ พี หรือ Financial Fair Play หรือถ้าจะทุ่มเกทับจริงๆนะครับจะทำให้มันจบได้เมื่อไหร่คงต้องมารอติดตามกันอีกทีแหละครับรู้เรื่องแน่